Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้เอาหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่า Fuel Your Fire นะครับ หรือแปลเป็นไทยตรงตัวว่าจะทำยังไงให้ไฟในตัวเราเนี่ยมันมันเพิ่มขึ้นนะครับ คนเขียนคือคุณ Samantha Acton นะครับ จะมารีวิวให้ฟังนะครับ เพราะว่าจริงๆผมคิดว่าหลายคนอาจจะมี ปัญหานะครับ ผมซื้อหนังสือเล่มนี้มานานพอสมควรแล้ว ถ้าจำไม่ผิดประมาณน่าจะเกิน หก เดือนนะครับ แล้วก็ทยอยอ่านมาเรื่อยๆนะที่ซื้อเนี่ยเพราะ คำโปรยนะครับเขาบอกว่า two hundred ways to instantly beat burnout and reignite your passion นะก็คือ สองร้อย วิธีที่จะทำให้เราสามารถจัดการอาการ burnout ได้ทันที แล้วก็สามารถที่จะ reignite ก็คือจุดไฟในตัวเรานะครับ จุด passion ในตัวเราให้เพิ่มขึ้นนะ เอ่ออ่านจบปุ๊บผมคิดว่า หลายคนอาจจะมีปัญหา ปัญหามีอยู่ สอง แบบ คือ หนึ่ง คือ burnout เนาะทำงานอะไรเยอะแยะหมดแล้วก็หมดพลังนะครับ แล้วก็หมดแรงหรือไม่อยากทำอะไรอีกนะครับ กับอันนึงก็คือ มันอาจจะเบื่อเบื่ออาจจะไม่ได้ถึงกับ burnout นะครับ ก็คือ มันเซ็งมันเบื่อ แล้วยิ่งเจอโควิด สิบเก้า ยิ่งเจอ อุปสรรคต่างๆเนี่ยบางทีมันก็ท้อนะ ก็อ่านแล้วผมคงไม่ได้เอามาเล่าให้ให้ฟังทั้งหมด สองร้อย เรื่องหรอกครับนะก็จะเลือกมานะที่ ส่วนตัวชอบแล้วกันนะครับ หรือบางอันส่วนตัวก็ทำบางอันอาจจะยังไม่ทำแต่ว่ามีความสนใจที่อยากจะทำนะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ เราเริ่มกันเลยนะครับว่าคุณซามันธาแอคตันเนี่ยซึ่งเป็นคนเขียนเนี่ยนะครับเขามีข้อแนะนำให้เรา ทำอะไรบ้างนะครับนะ ขออนุญาตไม่แบ่งเป็นบทแล้วกันจริงๆมันมีเป็นเป็น เป็นเรื่องๆนะครับ แต่ขออนุญาตต่อเนื่องไปเลยแล้วกันนะ อันแรกเนี่ยเขา เขาแนะนำเรื่องที่มันง่ายๆมากๆคือ take a walk ครับนะ take a walk ก็คือการเดินนะจริงๆไม่จำเป็นต้องต้องต้องวิ่งอย่างเดียวหรืออะไรอย่างเดียวนะครับ ถ้าใครเครียดใครรู้สึก burnout นะครับ ลองให้เวลาตัวเองนะครับ บางบางคนบอกโหวิ่งเนี่ยต้องไปซื้อรองเท้าวิ่งต้องโน่นต้องนี่ เอาง่ายๆนะครับ เดิน จริงๆเดินเนี่ยก็มีหลายช่วงเวลานะ อย่างผมนะผมผมยกตัวอย่างส่วนตัวเนี่ย คือผมอาจจะเดินตอนเย็นมากกว่าตอนเช้า เพราะตอนเช้าเนี่ยจะวิ่งนะครับ ตอนเย็นถามว่าเดินทุกวันเปล่าก็ไม่ทุกวันนะครับ บางที มันก็มีบางช่วงนะทำงานแล้วก็เครียดหรือว่า สอนหนังสือมาทั้งวันบางทีออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอถึงบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยมันอยากจะ relax นะบางทีเราก็ ชวนภรรยานะไปเดินในหมู่บ้านแค่นี้เองนะครับ หรือบางบางวันก็ชวนลูกๆนะครับ ถ้าลูกเขาว่างแล้วเขาอยู่บ้านเนี่ยก็ก็ ชวนไปเดินนะมันก็ไม่มีอะไรเดินคุยกัน แล้วมัน relax ได้จริง ๆ นะครับ อีกอันนึงนะครับ อันนี้ผมว่าหลายคนคงชอบนะครับเขาเขาใช้คำว่า treat yourself to something delicious นะ คือลองกินอะไรอร่อยอร่อยบางคนบอกเสร็จแน่ ถ้ากินอ้วนแน่ก็ก็อย่ากินทุกวันนะครับ ผมคิดว่าเราคงไม่ได้ถึงกับขนาด burnout ทุกวันนะเนาะ เพราะนั้นเนี่ยคือ relax บ้างนะครับ บางคนอาจจะ on diet อยู่ อาจจะเพิ่ม tension หรือเพิ่มความเครียดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งด้วยนะ งานก็เครียดแล้วแถมยัง diet อยากหล่ออยากสวยเนี่ย อาจจะมีสักวันหนึ่งเป็นวันที่เขาเรียกว่า cheat day นะ cheat day คือวันที่แบบเฮ้ยไม่จำเป็นต้องต้องเข้มทุกวันนะครับ อย่างผมเนี่ยถามว่าตอนนี้มีคนถามว่าทำ ไอ เอฟ อยู่หรือเปล่า บอกว่า practically คือไม่ได้ทำแต่จริงๆถามว่าทานข้าวเย็นเปล่าไม่ได้ทาน แต่ไม่ได้ถึงกับซีเรียสถึงขนาดที่ว่าเออแตะอะไรไม่ได้เลยนะก็เพราะนั้นถ้าจะถามว่าทำหรือเปล่าไม่ได้ทำหรอกแต่ว่าข้าวเย็นไม่ได้ทานนะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ทานอะไรมากมาย แต่ว่าก็มีคราวนี้กลับมาที่ข้อแนะนำครับ คือใครอยากกินไอติมกินบ้างก็ได้นะครับนะวันก่อนที่คุณนิ้วกลมเขาเขียนหนังสือครับว่าบ้างก็ได้เนี่ยผมก็ชอบเนาะก็เป็นสิ่งที่เราลองไปทำดูนะครับ เรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับนะถัดไปนะครับที่เขาแนะนำนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยลองแต่ผมคิดว่ามันน่าสนใจก็คือ make a funny face นะเขาบอกให้นึกถึงเวลาเราเราเล่นกับเด็กทารกอะนะเราจะทำหน้าตลกตลกแล้วเด็กก็จะขำๆหรือบางทีก็เด็กก็ไม่ขำนะเด็กก็ร้องไห้ก็มีนะบางทีเราคิดว่าเขาจะขำแต่เขาไม่ขำแต่ทำแบบนั้นแหละครับตัวเราจะผ่อนคลายนะตัวเราจะดีก็ลองดูสถานการณ์แล้วกันคงไปทำในรถไฟฟ้ามันคงมันคงแปลกใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราอยู่คนเดียวหรืออยู่กับคนที่เรารู้จักกันนะก็ก็ลองลองทำหน้าตาตลกตลกขำๆกันดูนะครับก็น่าจะสนุกนะผมชอบเล่นอันนี้กับลูกสาวนะครับ <laughs> ลูกสาวก็ชอบทำหน้าตาตลกตลกใส่แล้วตอนหลังผมก็ทำบ้างนะเออมันก็ work ดีนะครับก็ work ดี อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำที่ผมคิดว่ามีมีมีประโยชน์นะ อีกอันนึงอันนี้มัน basic มากเลยเนาะแต่ว่าก็อยากจะพูดคือบอก move that body ก็คือขยับร่างกายอะ่ะไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายหรือหรือทำอะไรก็ได้นะ ลุกขึ้นยืนเดิน คือเขาบอกว่าพยายามขยับร่างกายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ถ้าเป็นไปได้ก็สักวันหนึ่งสามสิบ สี่สิบ นาที ผมพยายามจะวิ่งทุกวันอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเขาบอกว่าถ้ามันไม่ได้ก็เอาเหอะสักสักทำอะไรก็ทำเถอะ แต่ขอให้อย่าไปนั่งจมอยู่ในโซฟาอย่างเดียว อย่างนั้นมันจะยิ่ง burnout นะครับ ถัดไปครับ go outside ครับ ออกข้างนอกบ้างนะ โดยเฉพาะคนที่เป็น introvert เนี่ยอย่างผมเนี่ยบางทีเนี่ยอยู่กับบ้านเฉยๆ บางทีมันก็ถึงแม้ว่ารักการอยู่บ้านนะ รักการอ่านหนังสือนะ แต่มาบางจังหวะบางช่วงบางตอนเราก็ต้องการการออกไปพบเจอผู้คนออกไปนอกบ้านออกไปซื้อของ แม้กระทั่งไม่มีอะไรมากนะครับ อย่างผมเนี่ย routine ถ้าถ้าวันไหนเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมชอบตอนเช้าจะชวนคุณ ชวนภรรยานะครับออกไปทานกาแฟข้างนอกนะครับก็ข้างนอกนี่ก็ไม่ได้ไกลอะไรมากนะครับขับไปแถวหมู่บ้านนี่แหละนะก็ ก็เป็นประโยชน์นะผมคิดว่ามันได้รีแลกซ์ได้ผ่อนคลายนะครับ อ่าถัดไปถ้าใครมีลูกหมาลูกแมวหรือสัตว์เลี้ยงเนาะเขาบอก cuddle with pet นะก็คือไปกอดมันไปลูบหัวมันไปเล่นกับมันก็ช่วยได้นะครับอันนี้เนี่ย ในบ้านผมมันไม่มีนะครับแต่ว่าหลายๆบ้านอาจจะมีก็อาจจะจะ ช่วยได้นะ อีกเรื่องนึงนะครับเขาบอกให้ลองไปทานกาแฟตอนเช้า คืออันนี้ก็แล้วแต่นะครับบางคนอาจจะไม่ทานก็ได้แต่ว่าถ้าใครเป็นคอกาแฟเมื่อกี้ผมก็เล่าให้ฟังนะครับ คือจะชงเองก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครแบบเออไม่ชอบชงเองก็ผมผมคิดว่าเมืองไทยเป็นเป็นโดยเฉพาะกรุงเทพนะ เป็น เมืองที่หาร้านกาแฟไม่ยากหรอกนะครับน่าจะมีอยู่แถวแถวบ้านน่ะน่าจะจะ หาได้สะดวกนะครับก็ก็ลองดูนะครับอาจจะ ช่วยท่านได้นะ อ่าถัดไปที่ เป็นประโยชน์นะครับที่ผมคิดว่า ดูเบสิกพื้นฐานแต่ว่าหลายท่านอาจจะไม่ได้ไม่ค่อยได้ทำคือจับมือครับเขาเรียก hold hands อันนี้จับมือเนี่ยก็คงต้องเป็นคนที่เรารู้จักนะเอาเอาง่ายๆนะถ้าใครแต่งงานแล้วก็คู่ชีวิตเรานะครับใครยังไม่แต่งงานครับคุณพ่อคุณแม่ หรือหลานหรือเด็กหรือใครก็ตามที่เราพอจะมี ความสัมพันธ์ระดับหนึ่งไม่ใช่ไปจับมือคนไม่รู้จักนะนะครับก็ hold hand เดินจูงมือกันหรืออะไรแบบนี้ก็จะช่วย ทำให้เราเราผ่อนคลายได้เยอะขึ้นนะครับ อันถัดไปนะครับ ที่ มันดูผมว่าในหนังก็เคยมีเนาะแต่ว่ามันอาจจะอันนี้ส่วนตัวยังไม่เคยทำนะแต่ว่าน่าจะคลายความเครียดได้คือการสครีมนะครับสครีมก็คือการ การร้องออกมาแบบบางทีมันเครียดมากๆเนี่ยร้องแบบร้องกรี๊ดออกมาแบบนั้นเพียงแต่ตรงนี้นิดนึงนะครับคือการสครีมเนี่ยเราต้องเราจะต้อง เขาเรียกว่าอยู่ในที่ที่มันส่วนตัวนิดนึงนะครับไปอย่างที่บอกนะครับอยู่แบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยแล้วไปกรีดร้องนี่ก็เป็นเรื่องเลยนะคนก็คงเข้ามาตกตกตกใจใช่ไหมแต่อาจจะ ผมผมนึกภาพแบบนี้นะสมมุติว่าเราไปที่ที่แบบว่าภูเขาเคยเห็นไหมครับว่าแล้วเราไปไปตะโกนร้องดังๆอ่ะเอออารมณ์แบบนั้นนะครับมันมันจะช่วยแบบผ่อนคลายตัวเราเองนะครับแล้วก็ไม่รู้เลยครับผมว่าในแต่ละสถานการณ์ของแต่ละคนคงทราบดีแหละว่าอารมณ์ไหนเนี่ยจะเป็นอารมณ์ที่เราสามารถจะจะจะร้องเสียงดังออกมาแบบนั้นได้ง่ายนะครับก็ก็ลองทำดูนะแต่อย่างที่บอกว่า ส่วนตัวยังไม่เคย อีกอันนึงครับเขาบอกเราไปเปลี่ยนทรงผมไหมเออ ถ้าเราเครียดเครียด burnout รู้สึกหมด motivation ไม่ค่อยมี motivation เนี่ย การเปลี่ยนทรงผมเนี่ยอาจจะช่วยทำให้เราแบบรู้สึกใหม่ๆ รู้สึกดีๆ ขึ้นก็ได้นะครับ ผมเห็นหลายคนนะที่เขาบอกว่าอกหักแล้วชอบไปตัดผมอ่ะอ่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะ เพราะว่าอกหักเนี่ยมันก็อาอาการคงคล้ายๆ burnout คล้ายๆหมดไฟคล้ายๆเศร้าอะไรเงี้ยแล้วตัดผมมันเหมือนกับมีชีวิตใหม่เพิ่มขึ้นมาอะไรประมาณนั้นนะ กับอีกเรื่องนึงครับเขาบอกว่า smile ครับคือยิ้มฮะ เชื่อไหมฮะว่ามีงานวิจัยเลยนะครับว่าบางคนบอกว่าเอามันจะมีมันจะยิ้มได้ไงไม่มีความสุขก็บอกว่าจริงๆความสุขมันอาจจะเกิดขึ้นหลังยิ้มก็ได้นะเราเราแบบยิ้มแบบไม่มีความสุขนี่แหละ ยิ้มขึ้นมานะ ยิ้มให้เต็มที่เขาบอกว่ายิ้มให้เห็นฟันนะครับ ถ้าทำแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมีความสุขขึ้นมาเองเออคือร่างกายพอมันทำบางทีจิตใจมันก็มันก็ตามมาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น เป็นอีกประโยชน์หนึ่งที่ ของการยิ้มนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับก็คือ ร้องเพลงฮะ อันนี้ช่วยช่วยได้พอสมควรนะบางทีเราฟังเพลงร้องเพลงเนี่ยมันอาจจะทำให้เรา มีความสุขมากขึ้นนะครับถ้าใครยิ่งเป็นคนที่ชอบร้องเพลงเนี่ย ก็ลองร้องดูนะ อีกเรื่องนึงที่ผมทำบ่อยแต่ว่าเมื่อสัก สองสาม วันนี้ยังยังไม่ได้ไปทำเลยเพราะว่า คือการขี่จักรยานแต่กำลังจะเล่าว่าจักรยานยางแบนพอดีนะครับเดี๋ยวคงต้องไปซ่อมนะ ขี่จักรยานก็จะช่วยได้ถ้าใครมีจักรยานอยู่ที่บ้านนะครับก็เครียดเบื่อเบื่อ burnout ก็ลองออกไปขี่จักรยานดูนะครับ น่าจะ ทำให้เรา มีความสุขมากขึ้น หรือวิดพื้นอ่ะอันนี้ก็ตลกดีนะครับวิดพื้นบางคนบอกเหนื่อยแต่ว่าวิดพื้นเอารวมเลยวิดพื้นซิทอัพนะพวกนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เรามีมันมี activity อ่ะเหมือนกับอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังนะครับมันก็จะทำให้ เรามีความสุขมากขึ้น หรือ play game นะครับเกมต่างๆนะครับจำได้ไหมตอนเด็กๆเนี่ยเวลาเราเรียนเสร็จเนี่ยเราก็จะมีการเล่นฟุตบอลเล่นเกมเล่นอะไรกับเพื่อนเนาะแล้วมันก็สนุกเนาะผมว่ามันเหมือนเด็กอะเรามีทางออกทางเลือกในการผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ อันนี้อาจจะลำบากนิดนึงแต่ว่าเออส่วนตัวชอบเวลาไปทะเลนะคือเขาบอก put your toes in the sand ก็คือเอาเอานิ้วเท้าเนี่ยมุดลงไปในทราย แต่ถ้าเราอยู่ในออฟฟิศอยู่ในคอนโดอาจจะยากนิดนึงนะครับยกเว้นว่าท่านจะต้องมีถาดทรายออกมาโดยเฉพาะเนาะแต่เวลาไปทะเลทะเลเนี่ยผมชอบนะก็คือ ไม่รู้สิมันอุ่นดีอ่ะมันเอาเอาขาไปแล้วเอาทรายไปกบขาอะไรเงี้ยก็ก็ทดลองดูได้นะ หรืออีกอันนึงผมคิดว่าอันนี้หลายคนคงเคยเห็นนะ stress ball นะครับคือมันมันนั่งบีบบอลอยู่เรื่อยๆผมเห็นบางคนชอบทำนะครับ บีบไปเรื่อยๆครับแล้วมันจะทำให้ บอลมันจะเป็นคล้ายๆฟองน้ำแบบนั้นนะครับมันนิ่มๆนะบอลนะมันนิ่มๆมันบีบได้นะครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาลองบีบไปมันก็อาจจะช่วยลดเห็นเห็นหลายคนชอบทำเหมือนกันนะครับ อ่า อีกอ่าเรื่องนึงนะครับคือเขาให้เรา ยืดหลังฮะ คือจริงๆในในรายละเอียดในเล่มมีบอกเลย แต่ว่าทำหลังตรงยืดเหยียดอะพูดง่ายๆนึกนึกถึงคล้ายๆ เวลาเราจะไปออกกำลังกายแล้วเขาให้ warm up อะนะครับ อันนั้นก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะช่วยทำให้เราแบบ ผ่อนคลายได้ได้ดีขึ้นบางทีเนี่ยผมผมต่อยอดให้นะครับ มันคือกล้ามเนื้อเราอะมันเกร็งไงพอมันเกร็งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะเกิดความเครียดขึ้นได้นะครับ เเรื่องเรื่องเรื่องเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับ body เรื่องเกี่ยวข้องกับร่างกายเป็นหลักนะครับ สังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย การทำท่านู้นท่านี้ทำไปทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็คือเพื่อที่จะทำเขาเขาเรียกว่า refill your body นะครับทำให้ร่างกายเราผ่อนคลายนะ part ที่สองเนี่ยเขาใช้คำว่า refill your mind อันนี้เป็นเรื่องของความคิด อันแรกที่เขาแนะนำนะครับที่ผมเลือกมากันแล้วกันนะครับ adjust your attitude about failure นะครับ คือบางคนเนี่ยมันมัน burnout เพราะว่ารู้สึกว่าเราล้มเหลว เราทำเรื่องนั้นไม่ได้เรื่องนี้ไม่ได้นะเขาเขาแนะนำอย่างเช่นทุกคนล้มเหลวครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยล้มเหลวเป็นเรื่องปกตินะแต่ความล้มเหลวไม่ได้แปลว่าเราไม่ดี เราไม่แย่และไม่ใช่เป็นเรื่องน่าอายด้วยซ้ำนะครับ มันเป็นเรื่องปกติพยายามถ้าถ้าเราไม่อยากสำเร็จเราต้องล้มเหลวพูดง่ายๆนะครับถ้าไม่ล้มเหลวเราก็ไม่เรียนรู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการล้มเหลวเนี่ยมันคือกระบวนการของการเรียนรู้ต่างหากอะไรแบบประมาณนี้นะครับ คือปรับ mindset เกี่ยวกับความล้มเหลวซะสมัยนะครับนะอีกอันนึงที่เป็น mindset ที่จะช่วยเราได้ก็คือเขาบอกว่า treat yourself with kindness ก็คืออมีเมตตากรุณากับตัวเองนะครับ อย่าอย่างที่ผมเคยพูดอยู่เรื่อยๆเนาะว่าเราอย่าไปด่าว่าตัวเองมากจนเกินความจำเป็นว่าฉันมันแย่ฉันมันห่วยฉันมันไม่ดี ขนาดเพื่อนเราทำผิดพลาดเรายังไม่เคยว่าเพื่อนขนาดนั้นเลยจริงไหมแต่หลายคนเนี่ยทำร้ายตัวเองหรือชอบว่าตัวเองนะครับรุนแรงนะถัดไปคือคิดบวกนะอย่างที่อันนี้ผมคงไม่ต้องพูดรายละเอียดมากนักนะครับ การคิดบวกเนี่ยมันมันดีกับตัวเราอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ให้เราปฏิเสธความจริงเนาะคือเรารู้ว่าความจริงเป็นแบบนี้ แต่ว่าอย่าไปคิดในเชิงลบซะเยอะอะนะครับ เอาเท่าที่เป็นไปได้นะครับ เราก็ลองลองเอาล่ะมันคงเซ็งคงเบื่อได้ แต่ว่าเอาล่ะมันอาจจะสอนบทเรียนอะไรเราบางอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ผมชอบยกตัวอย่างเรื่องเรื่องรถติดให้ท่านฟังอยู่เรื่อยๆนะครับ ท่านคงเบื่อที่จะฟังแล้วล่ะว่ายังไงมันก็ติดอยู่แล้ว ไม่ว่าคิดบวกคิดลบ แต่คิดบวกเราสบายใจกว่าไหมนะครับอ่าถัดไปนะครับเขาบอกว่า remind yourself of the good ก็คือเออลองนั่งคิดดิครับว่าเรามีอะไรดีๆบ้าง มันมีเรื่องอะไรดีๆ เกิดขึ้นกับเราบ้างนะครับนะหรือ give yourself a break คือบางทีเนี่ยเราโหมงานเราทำทุกเรื่องทุกอย่าง เราหวังจะสำเร็จในทุกทุกทุกเรื่องเนี่ยบางทีต้อง give a break อะคือแบบหยุดบ้างนะ หยุดบ้างไม่ต้อง perfect นะครับ อันนี้ก็ชอบนะครับ release your shoulds ก็คือบางคนบอกฉันควรทำอันนี้ ฉันควรทำอันนั้น ควรเยอะเกินไปก็ไม่ไหว บางคนหนักกว่าควรคือ must เลยนะ คือฉันต้องทำอย่างนี้ ฉันต้องทำอย่างนั้น ลดลง ลดลดบางทีคำว่าต้องเนี่ย ถ้าเราลดลงได้เราก็มีความสุขมากขึ้นแหละนะครับอ่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับเขาบอกว่าให้เรา look at yourself with love ก็คล้ายๆแบบเมื่อกี้ก็คือ มองตัวเองนะครับ มองตัวเองว่าเรามีคล้ายๆ positive affirmation นะครับ คือการพูดกับตัวเองดีๆ การมองตัวเองว่าเราเราเรามีอะไรดี ยิ้มให้ตัวเองนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะครับ เวลาเราพูดถึง affirmation เนี่ย ขออนุญาตต่อยอดในเล่มนี้ก็พูดเขาเขาใช้คำแนะนำว่า say some strong words นะคือลองพูดคำที่มันเป็นไปเป็นคำดีๆคำที่มันมัน encourage ตัวเราเอง เช่นความเป็นผู้นำความกล้า ความแข็งแกร่ง ความสำคัญความอะไรแบบนั้นนะครับ เราก็จะรู้สึกดีขึ้นไปด้วยนะครับ ถัดไปนะครับก็บอกว่า share something you are proud of ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเรา burn out เนี่ยลองลองคิดถึงแล้วก็เล่าพูดคุยกับคนอื่น หรือสิ่งอื่น ๆ ที่เรารู้สึกภูมิใจที่เราทำได้ จริงๆโซเชียลมีเดียก็อาจจะเป็นประโยชน์ในมุมนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถที่จะแชร์ในเรื่องราวที่เราประสบความสำเร็จหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราที่เราชอบนะครับที่เรารักนะถัดไปคือ find three good things อันนี้ผมเคยน่าจะเคยรีวิวในคอร์สที่เรียกว่า The Science of Happiness นะครับก็บอกว่าในแต่ละวันเนี่ยลองเขียน สาม สิ่งที่มันเป็นสิ่งดีๆ ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะช่วยทำให้เรามีความสุขได้มากขึ้น แล้วเขามีงานวิจัยจริงๆนะครับว่าการทำแบบนี้ไปเป็นการช่วยเพิ่มความสุขจริงๆนะอีกอันนึงคือ sit in silence ครับไม่ต้องทำอะไรมากคือนั่งเงียบๆครับคือบางทีเราไปอยู่กับความวุ่นวายความยุ่งเหยิงเยอะจนเกินไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราลองพลิกกลับมานั่งเงียบๆคนเดียวเนี่ยอาจจะช่วยเราได้ได้ค่อนข้างดีนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบทำเหมือนกันนะครับ คือ visualize your happy place ผมว่า visualize คือนึกนะส่วนนึกนึกภาพนะครับ happy place ก็คือสิ่งที่ที่ที่เรามีความสุขอ่ะผมมีหลายที่เลยนะครับ ในประเทศต่างประเทศอะไรต่างๆ มันจะมี moment บาง moment ที่ผมหลับตานึกตอนนี้ยังนึกได้เลยนะครับ ว่ามันเป็นที่ที่แบบอ่าผมผมชอบนะ ผมนึกถึงภาพนี้ฮะมันจะเป็นมันมันมันเป็นสถานที่จริงนะครับ ที่มันเป็นชายหาดแห่งหนึ่งนะแล้วผมมันมีเก้าอี้นั่งแล้วผมอ่านหนังสือ แล้วก็มีลูกๆและภรรยาอยู่ข้างๆนะครับ แค่นั้นนะครับคือ happy place หรืออะไรแบบนี้นะครับ อีกอันนึงคือ focus on the present นะครับ ก็คือการอยู่กับปัจจุบัน อันนี้เราเราเคยพูดถึงกันมาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ย มันคือสิ่งที่เราควรจะอยู่มากที่สุด ถ้าเราแต่อยู่แต่อดีตเราจะเอาแต่เสียดายน่าจะนู่นนี่นั่น อยู่กับอนาคตอย่างเดียวเราก็มีแต่ความกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราอะไรเงี้ยนะเพราะนั้นเนี่ยพยายามอยู่กับปัจจุบันแล้วมีความสุขกับปัจจุบันนะถ้าเราไม่สามารถมีความสุขปัจจุบันได้ เราจะไม่สามารถมีความสุขในชีวิตเราได้เลย เพราะว่า moment ที่เราจะมีความสุขได้คือปัจจุบันเท่านั้นนะครับ อีกอันครับ ถ้าใครรู้สึกว่าโอ้แต่งานมันเยอะเขาบอกว่า make a to do list คือบางทีเนี่ยอันนี้ผมผมต่อยอดให้ด้วยนะครับ การเขียนมันออกมาเนี่ยมันเป็นการลดความกังวลเราได้นะ เพราะว่าถ้ามันอยู่ในหัวนี่มันมันเหมือนมันค้างคาอันนั้นก็ไม่เสร็จ อันนี้ก็ไม่เสร็จ อันนู้นก็ไม่เสร็จทำ to do list ขึ้นมาเลยครับ ว่าเราต้องทำอะไรเมื่อไหร่ แค่นี้มันจะ get going แล้ว มันจะเริ่มต้นได้ได้ดีและได้สวยแล้ว อีกเรื่องหนึ่งคือบอก smell something good ครับ คือ ลองดมอะไรที่มันแบบกลิ่นดีๆ ผมชอบกลิ่นกาแฟนะ แต่ว่าเขาก็มีแนะนำนะกลิ่นกลิ่น jasmine lavender lemon cinnamon peppermint ไอเนี้ยคือคือกลิ่นที่มันจะช่วยทำให้ mood หรืออารมณ์เราดีขึ้นนะครับ ก็อย่าไปดมกลิ่นที่มันเหม็นๆกลิ่นขยะอะไรเงี้ยคงคงไม่ใช่อยู่แล้วนะครับ อ๋อถัดไปฮะเขาบอกว่า stop making uneven comparison คือเลิกที่จะคิดเปรียบเทียบได้แล้ว อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมก็ชอบพูดอยู่เรื่อยๆนะครับในโซเชียลมีเดียเนี่ยบางทีเราไปเปรียบเทียบ แล้วเขาเรียกว่า uneven คือมันไม่ควรเปรียบอะมันอยู่คนละสถานะ แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าชีวิตเขาทั้งชีวิตมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ยิ่งเราเปรียบเทียบ เยอะเท่าไหร่นะเราก็มีโอกาสจะมีความทุกข์มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ถัดไปก็บอก start your day with a goal ก็คือเริ่มต้นวันนี้ลองอาจจะคิด goal หรือเป้าหมายง่ายๆ อันหนึ่งนะครับ ที่เรา อยากทำให้สำเร็จนะครับ อันนี้ก็ก็จะช่วยเราได้นะ อีกเรื่องหนึ่งครับเขาบอกว่า create a happiness mantra happiness mantra มันคือคำพูดหรือหรือประโยคสั้นๆ ที่เวลาเราพูดถึงปุ๊บ แล้วเรายิ้มได้แล้วเรามีความสุขอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อะไรล่ะ family ก็ได้ หรือเรื่องอะไรก็ได้ที่ที่มันเป็นเรื่องบวกเรื่องดีนะครับนะก็ เวลา สมมตินะผมผมแค่ยกตัวอย่างเฉยนะ สมมุติว่า everything happen for a reason อย่างเงี้ยก็บอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีเหตุผลของมันเสมอ แปลความหมายว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องไปกังวลใจมัน ถ้าคุณรู้สึกกังวลปุ๊บคิดถึงเรื่องนี้มันก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ โอเค ผมคิดว่าคงยังไม่จบวันนี้นะครับ เพราะว่ายังมีอีกหลายข้อเลย แต่ว่า ไม่อยากจะเร่งให้มันจบภายในตอนเดียว ไม่งั้นมัน หนึ่ง มันจะพูดเร็วเกินไป แล้ว สอง มันอาจจะยาวเกินไปสำหรับสำหรับ หนึ่ง ตอนนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาต่อแน่นอนนะครับ กับหนังสือที่ชื่อว่า Fuel Your Fire นะครับ Fuel Your Fire ก็คือการจุดจุดไฟในตัวเองของคุณซามันธาแอคตันนะครับ วันนี้น่าจะได้ประโยชน์นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.